ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แตงโมพารวยกับพาพี่พาน้องมาอยู่ที่วัดป่าโนนจำปาค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ
สังฆังนามามิ
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันไปจับถุงเงินไปน้ำจับน้ำน้ำจับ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 ถุงเงินไปน้ำเด้อ ไปทำไม่ขึ้น ไม่ได้อะไรเงี้ยขึ้นไป
จับน้ำ
ยกขันขันมันมีกว้าง ยกขัน
จับขัน รับจับ อิมานิมายังพันเต ปะตุ อิมานิ สัตวริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลวลีวรานิ สัปปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบางสกุล ผ้าป่ากับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุจงรับ
ซึ่งผ้าป่า
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ น้ำมา น้ำไว้ก่อน น้ำมา ขึ้นมามา มาคือน้ำกันนะ น้ำมาน้ำมาน้ำ
ตรงเรื่องพอทำไว้
เอาเนาะ ไปสั่งเรื่องเนาะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อย
มานับไปขึ้นเมียบานเลยสิ
ง่ายเนาะเวลามันจำกัดเนาะเดี๋ยวมาดูกรวดน้ำเนาะ ตั้งใจกรวดน้ำ
กรวดน้ำก่อนนะครับ
ยะถาวริมหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโดปนารโสยะถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
พะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจัง
พร้อมมาสิครับเอามาให้ FC เบิ่งน้ำนะครับ
เฮ็ดสีผมไม่พร้อมค่ะ
โอ้จะเป็นสีผู้งาม
งามค่ะผม
เดี๋ยวรอเพิ่นกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน
ค่ะผมเป็นสีงาม
ลมมากเลยบ่แม่นเป็นน้ำตาลนะ
ผมสีน้ำตาลนะครับ หน้าม้านะครับ
ค่ะก็รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็น้องหนึ่งหรือเจวันก็กำลังแต่งตัวให้ แม่ตะเคียนอยู่ค่ะ รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตาม ล่อเลขถูกค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องให้ ปาโถวันผู้ใหม่บัดผู้งามเนาะคุณแม่
คือมีนิมิตหมายอหยังบ่แม่ครู่ครับผมที่ ได้เอาผมเอาชุดมาให้เพิ่นเปลี่ยนใหม่มื้อนี้
คือมื้อนี้คือไอ้วัน
ครับผม
เพิ่นบานสารกล่าวไว้เพิ่นเว้าไว้ว่า ท่านมีโศกมีหมานงวดว่าหั่นล่ะเพิ่นก็สิเอาผมมาให้ใหม่รองเท้าใหม่ชุดก็สิเอานำมาให้ทีหลังว่าซั่นว่า สิเปลี่ยนชุดให้ใหม่นำว่าซั่นว่า
โอ้ครับผม เลยเป็นที่มาของการมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้เพิ่นนะครับเนาะ
ผมงามเลย
แต่งองค์ทรงเครื่องเลยผมงามว่าซั่น
ครับผม
ชุดก็สิเอามาให้ใหม่
งวดที่แล้วเงินแสนนะพี่น้องเจวันเนาะครับเนาะ งวดนี้อาจจะเอาหลายแสนขึ้น
ว่าหั่นมีเพิ่นก็ได้รับเสียงอยู่
ครับผม
รวมทำบุญถวายปู่นำแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่าง
ครับผม
คันเฮาอธิษฐานหยังเฮาสำเร็จเฮาก็แก้
มือสุดท้ายก็มาเห็นอยู่กองอยู่ค่ะ179
อืม
ค่ะกองแล้วมาเห็นอยู่แม่ตะเคียนนี่57นั่นล่ะแต่บัดนี้ หาซื้อว่าซั่นกระทั่งตรงกับเลขปูพร้อมมาจากมือสุดท้ายว่าเนาะเบิ่งก็เลยว่าหันมันถือว่ามีโชคมี ลาภว่าก็ได้ซื้อผมกับรองเท้ามาเปลี่ยนให้ใหม่
ครับผม
อันนี้เครื่องสำอางนะเพิ่นบอกให้เอาอยู่เมื่อคืนแล้วเครื่องสำอางทาก่อนให้เพิ่นได้โซ่งวดนี้ก่อน
เพราะว่าขอเพิ่นไปเรื่อย
ค่ะ ไปซื้อเครื่องสำอางมาให้ ผมไม่งาม
เอารองเท้าเนี่ยขนาดได้ก็ครับ เบอร์35เนาะครับเนาะรองเท้าเนาะ โอ้สนยองเนาะพี่น้องเนาะ สนยอง
โอ้งาม
เอาคันว่าอยากเหยียบตมกะ
216
ให้มา3ตัวเด้อ แม่ยาเอ้ยมื้อนี้
งามหลายบัดนี้
ครับผม
21635
ลูกหลานแต่งน้ำมือเนาะ
แคบอธิษฐาน
เรื่อยๆนี่ก็ได้ขอให้
ได้สุดยอดงามจะมาเหยียบตมมาไว้ดิ ครับผมต้อง
เขียนให้ลูกให้หลาน
3ตัวตรงๆจะได้เทพื้นให้ เนาะ
คุณอางาม
ครับผม
เอาผู้อันผมเพิ่น
เขียนนี่ละเขียนให้ลูกให้หลานเด้อให้ลูกหลานทางบ้านทางเอฟซีทุกทุกคนนั่นล่ะลูกหลานมานำกันร่วมบุญมานำกันนั่นล่ะให้ได้สร้าง วัดโนนจำปาไปเรื่อยๆให้สำเร็จเสร็จสิ้นเด้ออย่าให้มีมารมาผจญให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่บริเวณ วัดป่าโนนจำปาแห่งนี้ลูกหลานก็สิสร้างไปเรื่อยๆให้ถ้ามีปัจจัยก็สิสร้างไปเรื่อยๆเด้อ ตะเคียนเลยเอาเพิ่นรับรู้แล้วเนาะบัดนี้ลม
ลมพัดแห้งค่ะแม่ครู
ลมพัดแห้งจนตีนเห็นไหม
โอ้
คนเราจะเปลี่ยนผู้ใหม่งามเลยเนาะงามเลย
คือแม่ตะเคียนเพิ่นรับรู้แล้วด้วยคำอธิษฐาน ของผู้ขานี่แหละแม่ครูหอมหวนนี่แหละพาลูกพาหลานมา ร่วมสร้างทางวัดโนนจำปาสิสร้างไปเรื่อยๆเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานให้ลูกหลานไปเรื่อยๆเขียนใส่ธูปนี่ละให้ เป็นว่าบ่ออกปากก็เขียนใส่ธูปลูกหลานก็เห็นคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เอาสามตัวตรงแล้วเด้อสา
สาธุ
ค่ะ
ให้ลูกหลานได้รับกันสุขสุขคนเลย
มื้อดีพร้อมเนาะแม่ครูเนาะ
มื้อสันวันดีแม่ครูก็เฮ็ด
9ด้วยค่ะ
แม่ครูก็เฮ็ดต้นเงินต้นผ้าป่ามาร่วมถวาย ให้ว่ายอดผ้าป่ากัน18,965 บาท
ครับผม
18,965อนุโมทนาสาธุน้ำกัน
ลองเบิ่งเลขธูปสิมาตรงกันว่าพี่น้อง
อ๋อใช่ค่ะมา
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ธูปนี่เฮาบ่ได้รังสรรค์มาได้เฮาหยิบมาเนาะครับเนาะ
นี่ก็
ก็บ่รู้คือกัน
เสียงไทายคือกัน
ครับผม
เขาก็ขอมองสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ล่ะเพิ่นดลบันดาลแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็รับรู้ นั่นล่ะกำลังสิเขียนออกมา
อืม
ขอพรแล้วลมแรงมากเลย
รองเท้าแม่ตะเคียนกับเบอร์
เบอร์35ค่ะ
งานมาอีกแล้วลูกมา
มองผมมันทุกวัน
โอ้เพิ่นได้ผมงามแล้วก็ติดใจ
ครับผม
ลูกคักลูกแม่เนาะบัดนี้เนาะ
นะครับรอเบิ่ง
ติดใจแล้วเพิ่นรับรู้แล้ว รับรู้แล้วอันนี้เบอร์3ขึ้นมาก่อนแล้วเด้อมือเจือ
จุดไปแล้วนะคะสำหรับธูปเสียงทายจุดไปแล้ว
ค่ะ เจี๊ยบ
จุดไปแล้ว อีกสักครู่ค่ะ
อีกสักครู่ รอไปทำกันอีกสักครู่
อันนี้ก็ ค่ะ เบอร์รองเท้าแม่ตะเคียนเด้อค่ะ
สาม
สามมาแล้วสามมา
โอ้ยแอดมินน่ะเนี่ยบ่เห็นปานใด
เด้อสามมา
โอ้สามมาก่อนหมู่
โอ้สามมาก่อน
เออมาให้ตาพอดีมาเบิ่งไปเบิ่งมาเป็นสามมือแล้ว
ตาบ่อันปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไว้ซีตา
สามแล้วสามมาก่อนหมู่แล้วพี่น้องเด้อ
ขนาดซีตาเด่นมาอีกสักครู่
อีกสักครู่รอลุ้นไปน้ำกัน
ย้ำอีกครั้งค่ะ
เขียนใส่ผมนี่ละแม่ไปเขียนบ่อยลูกหลานเดายากละเขียนใส่ถั่วให้มันเหลียวเลยเนาะ มองมันเหลียวเลยเป็นตัวมันเกิงเลย
ครับผม
บ่ได้เดายาก ยังบ่หลายตัวแต่ละตัวหนึงตัวที่สองก็
396นะครับเนาะ
36 39มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เนาะครับเนาะแม่น
สรุปเลยเห็นบ่เพิ่นเลยหักเครื่องไว้ให้เห็นบ่เพิ่นสิหัก
เอาไปซื้อ
บ่36กับ3
ไปซื้อผมเมื่อวานนี้เพิ่นถามว่าเลขตัวไหนเพิ่นเลยบอกว่าเลข63เด้อค่ะ
อยู่นาแม่ตะเคียน
ผู้บ่อนผู้ขายผมนี่
396นะครับเนาะ
เพิ่นว่าเลข
396
396ด้วยครับเด้อ
นั่นล่ะอ้าวบัดได้งามแล้วแม่ตะเคียน
สรุปแล้วก็คือเป็น396นะครับเนาะ
เพิ่นให้แล้วเพิ่น
เย็ดเก้า
ค่ะแม่ตะเคียนก็ให้แล้วค่ะ396ค่ะ
นะครับเนาะ
ได้ว่าอ้าว
396ว่าสาธุค่ะ
396
ค่ะ รอแป๊บค่ะ เดี๋ยว
เลขหก
แตงโมขึ้นกระดาษให้ค่ะ
ชัดเจนชัดแจ๋วเห็นบ่เห็นทุกคนไป
ค่ะ นี่ก็คือเลขทูบนะคะ
993นะครับเด้อ
ต้นตะเคียนวัดโนนจำปา
เพราะว่าตรงกับวัดที่ไปเมื่อวานนี่แหละ
ครับผม
3993 93โอ้เลขสาม
จุดธูปวัดป่าโนนจำปาค่ะ
นะครับเนาะ
ละเสียงเบิงเพราะว่ามันคนละสถานที่เนาะปฏิว่าหลายตู่บ่แม่นเพราะว่ามันคนละสถานที่คือมาสถานที่นี่คือเฮามาถวายหยอดเงินก็ได้เท่านั้นแม่นบ่แล้วก็มาถวายแม่อหย่างก็แม่ตะเคียน
ครับผม
ก็มาจุดธูปก็ได้ตัวนี้ค่ะ
ลมมาอีกแล้ว
ลงมาอีกแล้วแม่น
ลมมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะ สาธุสาธุค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วลูกมารับรู้แล้ว
96นะครับ
ชัดเจน
ชัดเจน
ค่ะสรุปแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะ
2564ครับ
เรียบร้อยนะ
โอ้บ่กดกล้อง
เอา 50 บาทบ่กดกล่องนะ
สไตล์แม่แตงโมลืมกดกล้องค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับยอดธูปครับ
ที่สำนีที่พอไลฟ์ตัวนี่ไปที่ไหนก็เจอตัวนี้นะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังค่ะ
นะคะเนาะที่มาเมื่อนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยเด้อค่ะ
เลขทูปก็อยู่
แตงโมพารวยก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ